สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PloyJay Story วันนี้มีความสุขมากเลยค่ะ เจอลูกค้าน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ ใครที่กำลังจะเริ่มธุรกิจนี้ business นี้ฟังให้ดีค่ะ ไม่ยากและก็ไม่ได้ง่ายค่ะ ทุกคนค่ะ มาพี่น้องค่ะก่อนที่จะมาแชร์เรื่องราวนี้ประสบการณ์ดีๆที่พลอยได้รับนะคะอันดับแรกพี่น้องสิพาทุกคนไปหาเลาะแถวใดก็ตามพลอยไปเลยเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ชิวๆสบายๆค่ะ แต่งตัวแบบว่าง่าย ๆนะคะมื้อนี้เป็นประมาณเวลา5 โมงเกือบ6 โมงเลยพี่น้องเอ้ยนะรู้สึกว่าอยู่แต่ในห้องนี่ละมันเบื่อพี่น้องคะก็พาไปหาเลาะหาหยังนี่แหละค่ะ ในพัทยานี่อุ้ย option หลายซะเหลือเกินบ่แม่นสิเป็นร้านอาหารบ่แม่นจะเป็นหม่องไปบ่อึดแต่แนวหม่องไปพี่น้องค่ะเออนี่นะคะ สามีมี plan ค่ะว่าอยากไปร้านนี้พี่น้องคะวีการ์เด้นนะคะ เป็นร้านที่แบบว่าอยู่ในรีสอร์ทอยู่ในอัน hotel อยู่ในโรงแรมเขาน่ะนะพี่น้องค่ะเออเลิศสเมนแตนมื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องก็เลยพากันออกนะคะมื้อนี้อากาศดีจนว่าเฮาสิแบบว่าอุ้ยอยากไปย่างเล่นหรือว่าไปกินข้าวดี แต่ว่าเฮามีการแบบว่าอาการหิวนิดหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะเออก็เลยว่าสิไปกินข้าวอ้ายแต่งโตผู้สาวขาเลาะพี่น้องค่ะเออแต่งตัว <laughs> แต่งตัวสบายสบายพี่น้องอย่าว่ากันเด้อนะคะมื้อนี้เนาะค่ะอ่ะไปกันเลยพี่น้องเฮ็ดอีหยังเสร็จเรียบร้อยก็พากันออกไปข้างนอกก็สิเป็นจังซี่แหละชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะปิดฟอกปิดไฟให้เรียบร้อยนะคะมาพี่น้องคะเรื่องที่พลอยจะมาเล่าในมื้อนี้เด้อพี่น้องคะก็เป็นเรื่องที่ว่าใครที่กำลังที่จะ start business หรือว่าธุรกิจที่พลอยทำนะคะ หลายๆคนนี่ติดตามพลอยก็น่าจะฮู้แล้วนะคะ ว่าพลอยมาอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่พัทยาเนี่ยคือบ่ได้มาอยู่แบบถาวรพี่น้องคะมาเที่ยวมาเล่นเนาะค่ะเนาะแล้วพลอยมีบ้านอยู่ที่บุรีรัมย์คือหลังนี้เลยค่ะ ที่พลอยขึ้นให้ทุกคนนะคะ หลังนี้นะคะ พี่น้องคะเวลาที่พลอยไม่อยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะดูแลค่ะเพราะอะไรคือธุรกิจที่พลอยทำแล้วได้เงินดีมาก 2-3 วันคือได้เงินเป็นก้อนแล้วอ่ะทุกคนคะมาฟังกันเนาะค่ะเนาะหลายๆคนรู้นะคะว่าพลอยเนี่ยทำอยู่ในระบบ Airbnb ค่ะทุกคนคะใครที่รู้จักนะคะในแอปพลิเคชันเนี้ยก็จะรู้เนาะว่ามันเป็นอะไรมองใกล้ๆเลยนะคะ ใกล้ตัวเราไม่ต้องไปพูดยาวนะคะ อย่างเช่นเรามีบ้านที่เราไม่ได้อยู่แล้ว เรามีห้องพักเรามีคอนโดที่ไม่ได้อยู่ แต่เราใช้เนี่ยระบบ Airbnb นะคะทำงานด้วยกันเนาะเราไปโพสต์รูปในระบบ Airbnb ว่าเรา ห้องเนี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ขายนะคะ ทุกคนให้คนเช่าในระยะ short time หรือระยะสั้นๆนะคะ ทุกคนคะอย่างเช่น เราตีไปนะคะ ห้องนี้เนี่ยหนึ่งคืน4,000ทำไม 4,000เนี่ยเราก็ต้องดูด้วยบริบทเนี่ยเออมีสระว่ายน้ำไหมมี kitchen ไหมมีเครื่องซักผ้าไหมแล้วแต่บริบทในบ้านของเราว่าเราจะตั้งราคาเท่าไหร่ แต่ว่าของพลอยนี่ก็ตั้งเป็นราคาชาวต่างชาตินะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าในช่วงที่บุรีรัมย์ทำเงินได้เนี่ยก็จะเป็นช่วง MotoGP บุรีรัมย์มาราธอนนี่ค่ะ คือชาวต่างชาติจะเข้ามาในบุรีรัมย์เยอะมากๆ และเขาเนี่ยอยู่ยาวเลยค่ะ มี power พอนะคะ ส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยบางคนนะคะ ที่เขามาคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ1คืน2คืน แต่ว่าอันนี้นะคะชาวต่างชาติมาเนี่ยเขาก็อยู่ประมาณ 3 คืน 4 คืนได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นพลอยก็จะได้รายได้ในตรงนี้นะคะ แล้วทำไมถึงบุรีรัมย์เนี่ยถึง popular มากเวลาในช่วงเดือนตุลาในช่วงเดือนมกรานะคะ คนต่างชาติจะเข้ามาค่ะทุกคนโอ้ยว่าแม่นอันยางอยู่ภูเก็ตพี่น้องคะอยู่บุรีรัมย์นั่นตอนนั้นนะพี่น้องคะท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ มาอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคนคะเขามาชมรถแข่งนะคะ ระดับโลกเลยนะคะ ทุกคนคะอยู่ที่ช้าง International Circuit นะคะ ทุกคนหลากหลายเชื้อชาติมากๆที่เขาเข้ามาในบุรีรัมย์แล้วเงินจะสะพัดมากๆเลยค่ะในบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านอาหารอาหารบาร์ทุกสิ่งทุกอย่างคือเลิศสเปนแต่นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวบุรีรัมย์ทำเงินได้เยอะที่สุดเลยนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะแล้วพลอยเนี่ยก็เปิดห้องที่บ้านนะคะ ข้างบน 2 ห้องนอนค่ะ ทุกคนค่ะแต่ว่าห้องพลอยเนี่ยข้างล่างไม่ได้เปิดนะคะของห้องนอนตอนนี้นะคะ ชาวต่างชาติ book มาแล้วค่ะ ทุกคน book ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเขา book ไว้เนี่ยพวกเนี้ยเขาจะจองไว้เลยค่ะ จองข้ามปีไว้เลย เพราะว่าหาหม่องพักบ่ได้แน่นอนพี่น้องค่ะอันนี้100%ผู้ลังคนนี่ก็ต้องไปอยู่อันแถวอันบังกะโลอีหยังแบบนั้นไปเนาะค่ะเนาะมีบางคนเนี่ยกางเต็นท์นอนก็ยังมีค่ะทุกคน <laughs> ชาวต่างชาติบางคนเป็นแบบนั้นอีหลีผู้ลังคนมาแล้วบ่มีหม่องพักนะคะ ที่พักมันเต็มหมดบางคนเนี่ยกางเต็นท์นอนก็ยังมีเลยค่ะนั่นนะคะ ทุกคนค่ะประมาณนั้นเลยนะคะพลอยก็เปิดห้องนอนข้างบน แล้วทีเนี้ยเราเจอลูกค้าที่แบบโอ้โหน่ารักมากๆ friendly สุดๆนะคะทำไมพลอยถึงพูดในหัวข้อนี้ส่วนใหญ่เนี่ยพลอยจะรับเป็นชาวต่างชาติเท่านั้น แต่พลอยมีประสบการณ์รับคนไทยอันนี้ไม่ได้ว่านะคะ ทุกคนคะแต่ว่าในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของการดูแลบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้แบบว่าที่จะแคร์ในบ้านของเราเท่าไหร่ทุกคนคนไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้จริง ๆนะคะ ทุกคนบางคนที่เขาเข้ามาเนี่ยในลักษณะที่เขาแบบไม่ได้คิดที่จะแบบว่ารักษาความสะอาดช่วยกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือพอเจอประสบการณ์อย่างนั้น แต่ว่ากลับกันมาที่ชาวต่างชาติเข้ามาพักห้องเราเนี่ยโอ้โห พี่น้องค่ะเขามีการที่จะดูแลบ้านเราให้ดีทุกอย่างนะคะ แล้วก็รักษาความสะอาดไม่โยกย้ายเฟอร์นิเจอร์ของเรานะคะ คือเขามีระเบียบมากกว่านะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่พลอยได้รับจากธุรกิจนี้นะคะ ใครที่จะเริ่มธุรกิจนี้นะคะ ทุกคนฟังให้ดีค่ะ มันจะมีchallenge เข้ามาเนาะค่ะเนาะพลอยเจอประสบการณ์แย่ๆค่ะ จากลูกค้าคนไทยนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใน EP หน้า ใครที่อยากเริ่มธุรกิจนี้ฟังให้ดีค่ะ แล้วก็กดติดตามพลอยนะคะ แล้วพลอยมีวิธีการจัดการยังไงพลอยจะมาเล่าให้ฟังวิธีนี้คือดีมากๆ บางคนที่เขาสตาร์ทธุรกิจนี้แล้ว เขายังไม่ได้เจอประสบการณ์อย่างนี้มาฟังนี่ค่ะ ทุกคนพลอยเจอประสบการณ์แย่ๆกับลูกค้านะคะ แล้วพลอยมีวิธีการจัดการยังไงอ่ะมาคอยมาฟังกันเด้อพี่น้อง EP หน้าเด้อแม่ ตอนนี้พลอยพูดกับสามีแล้วนะคะ ว่าจะไม่ขอรับลูกค้าคนไทยนะคะ จะขอเป็นลูกค้าต่างชาติเท่านั้น เพราะเรามีประสบการณ์แบบนี้คือแบบเรามีประสบการณ์แบบนี้มาแล้วแหมพี่น้องคะพลอยเว้าแล้วพลอยก็รู้สึกว่าโอ๊ยฉันน่ะบ่น่าจะรับลูกค้าคนไทยเลยน่าจะเป็นแค่ชาวต่างชาติเนาะค่ะเนาะอันนี้คือบ่ได้แบบว่าคนไทยเด้พี่น้องคะคนไทยที่เขาสะอาดสะอาด คนไทยที่เขาดีๆ มีระเบียบมีมารยาทก็มีค่ะทุกคนแต่พลอยเนี่ยอาจจะโชคร้ายหน่อยค่ะ เจอคนไทยกลุ่มนี้เนี่ยไม่มีมารยาทเลย แล้วก็เรารู้สึกว่าเราอะได้รับ feedback ที่มันไม่โอเคสำหรับตัวเราเองนะคะ ทุกคนเพอมันไม่ใช่เรื่องที่สมควรที่จะทำในบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวพลอยจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ พอได้รับลูกค้าคนไทยนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องคะเรื่องมันยาวเนี่ยจักหน่อยจ้ะมาพี่น้องคะ นี่แหละค่ะพลอยเจอลูกค้าที่น่ารักนะคะ เป็นชาวต่างชาติค่ะ ทุกคนเขามาชมรถแข่งนะคะ ที่สนามช้างเซอร์กิตนะคะ ทุกคนแล้วทีเนี้ยพลอยรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมไม่เจอลูกค้าแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเอ้ยเราจะเจอลูกค้าแบบนี้นะคะ ตอนไหนเนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นลูกค้าชาวต่างชาติที่เราเจอนะคะ ลูกค้า2ห้องนอนนี่นะคะ ที่พลอยพูดถึงเนี่ยเขามางานรถแข่งระดับโลกค่ะ ในโปรแกรมเนี่ยก็จะมีวันที่ 25 26 27 ตุลาของทุกๆ ปีค่ะใดที่สิมาบุรีรัมย์หรือสิมาเมืองรถแข่งนะคะ ต้องจองแน่นอนค่ะต้องจองข้ามปีนะคะ จะมาจอง 1 อาทิตย์ก่อนวันงานเนี่ยไม่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเต็มหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักอพาร์ตเมนต์เต็มเบิร์ดรีสอร์ทเต็มเบิร์ดพี่น้องเกสต์เฮาส์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องจองข้ามปีเด้อพี่น้องคะผู้ใดสิมาเมืองรถแข่งก็ได้นะคะเนาะ นี่แหละค่ะทุกคนคะก็สิเป็นประสบการณ์ดีๆพอได้รับลูกค้านะคะสองห้องนี้นะคะทำไมพลอยถึงว่าเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัย แล้วก็เป็นลูกค้าดีชั้นเยี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าอย่างเขาเนี่ยมีการดีลกับห้องตรงข้ามค่ะทุกคนข้างบนเนี่ยพอจะมี2ห้อง ลูกค้าอีกห้องนึงดีลกับลูกค้าอีกห้องนึงว่า ถ้าฉันมาช้าหรือคุณมา late ให้ปิดไฟหรือปิดประตูก่อนนะคะนี่แหละปิดประตูไปเลยเนี่ยนี่คือสิ่งที่เป็นระเบียบวินัยมากๆนะคะ ปิดไฟในบ้านทั้งหมด คือเขาบ่เปิดทิ้งไว้แม่พี่น้องคะนี่คือความรู้สึกว่าพลอยได้เจอลูกค้าที่น่ารักมากๆหมายถึงบอกว่าประตูต้องให้ปิดก็เพื่อความปลอดภัยของท่านนะคะ เพราะว่ารถของลูกค้าเนี่ยเป็นรถราคาแบบโอ้ยแพงพี่น้องคะรถบิ๊กไบค์เพิ่นพี่น้องเพราะว่าคนที่เขามาเมืองนี่ฝรั่งส่วนใหญ่เขาสิมีแบบพวกชอบความเร็ว ชอบความแบบว่ารถแข่งอย่างแบบนี้เขาก็สิมีรถบิ๊กไบค์เนาะค่ะเนาะรถคันใหญ่ๆนะพี่น้องคะบัดทีนี้เราก็ต้องปิดประตูเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าแล้วลูกค้าเนี่ยเขาก็ดิวกันค่ะว่า อาจจะต้องมีการปิดประตูนะ ถ้าคุณเข้ามาช้า ถ้าคุณเห็นรถฉันจอด นี่คือสิ่งที่พลอยได้รับจากลูกค้าที่มาพักนี่แหละค่ะทุกคนค่ะพลอยรู้สึกว่าใครที่จะทำธุรกิจนี้นะคะ เราไม่สามารถรู้ได้ค่ะว่าลูกค้าคนนั้นดีหรือไม่ดีแต่เราสามารถย้อนกลับไปดูรีวิวเขาได้ว่ารีวิวเขาดีไหมประวัติการจองห้องพักเขาเป็นยังไงนะคะ เราสามารถไปไล่ดูได้ ผู้ลางคนนี่ไปพักห้องอีกห้องนึง แล้วที่นี่ไปเฮ็ดห้องเขาเสียหาย แล้วเจ้าของที่พักเขาต้องรีวิวค่ะว่า ลูกค้าคนนี้เข้ามาพัก ไม่ดีไม่มีมารยาทนั่นนู่นนี่ของทุกอย่างพังหมดเสียหาย เขาสามารถรีวิวได้นะคะ นั่นคือสิ่งที่เราสามารถรู้ได้ค่ะว่าลูกค้าคนนั้นเขาจะมาโอเคไหมหรือไม่โอเค แต่บางคนในกรณีที่จองมาครั้งแรกเป็นการจองใน Airbnb ครั้งแรกเนี่ยเราไม่สามารถรู้ประวัติได้เพราะเขายังไม่มีประวัติการจองค่ะเขาก็ต้องซุ่มเสี่ยง แล้วลูกค้าคุณคนไทยนะคะ กลุ่มที่อาทิตย์ที่แล้วที่เขามาเช่าเนี่ยทุกคน2อาทิตย์เนี่ยพอเจอลูกค้าที่ไม่มีประวัตินะคะ แล้วพอเนี่ย โชคร้ายมากเจอลูกค้าที่แบบว่าโอ้โหพี่น้องคะต้องทำใจมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเสียใจอยู่เด้พี่น้องคะบ้านของเฮาเนาะค่ะเนาะธุรกิจนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายจะต้อง control แล้วก็จะต้องดูความเรียบร้อยความสะอาดให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ EP นี้หวังว่าทุกคนจะได้อีหยังจากพลอยใครที่จะเริ่มธุรกิจนี้ไปติดตามกัน EP หน้าพลอยจะมาโพสให้ทุกคนได้ชมกันว่าจะเริ่มยังไงจะทำยังไงนะคะ แล้วบอกพิกัดด้วยว่าเฟอร์นิเจอร์ซื้อมาจากตรงไหนนะคะอ่ะผู้ใดมาคลิปนี้คุณแม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ เจอกันใหม่พบกันใหม่ EP หน้าเด้อแม่เด้อสวัสดีค่ะ